วัยรุ่น เก้าสิบ ต้องรู้จักแน่นะครับ อาร์ เอส แต่ไม่ใช่ค่ายเพลงนะครับ นี่ Honda City พันเทอร์โบตัว อาร์ เอส นี่เลยนะครับ คันนี้แต่งมาครบๆนะครับ แม็กยางสปริงโหลดจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ทรงแบบนี้แถมเป็นฟิล์มซิ่งด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ ตัวพันเทอร์โบ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสีบรอนซ์เงิน ฟิล์มซิ่ง จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับ ตัว อาร์ เอส ความพิเศษของเขาเนี่ยนะครับ ครีบหลังก็จะต้องเป็นดำแบบนี้ แล้วก็มีตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ รถสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ เอ่อ รอบคัน ผมแอบชอบนะ รถสีบรอนซ์เงินติดฟิล์มสีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเข้ากันสุดๆนะครับ เลขไมล์หกหมื่นนะครับ รถปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ใครอยากได้ตัวท็อปไปโดยที่ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ กระจังหน้าบ่งบอกเลยนะครับ ว่าเป็นตัว อาร์ เอส ของแท้แน่นอนนะครับ ล้อนะครับ เอ่อ เรียกว่าลาย เอ่อ อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่สปริงโหลดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปพร้อมครบๆ รอๆ จบๆ แบบนี้ที่ เอส ซี Used Car นะครับ จริงได้ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หรือจะโทรถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด สอง ห้า ห้า